เป็นประจำทุกๆปีเลยค่ะที่พอเข้าสู่ในช่วงฤดูหนาวค่ะภายในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าปลักพระยาเขาระยาบังสาอยู่ในพื้นที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลก็จะมีนกเข้ามาอาศัยแล้วก็อวดโฉมให้กับพวกเราได้ชมค่ะซึ่งก็จะมีทั้งนกที่อพยพมาจากในพื้นที่ทางซีกโลกเหนือแล้วก็นกประจำถิ่นที่พักอาศัยอยู่ในช่วงระยะเวลานี้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะสำหรับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแห่งนี้ค่ะก็จะเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมนกได้ตลอดทั้งปีค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าไปเรียนรู้การชมนกศึกษาเรื่องราวของการอยู่อาศัยของนกด้วยและในช่วงที่ผ่านมาค่ะก็จะมีนกนานาชนิดเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นนกเป็ดแดงนกไอ้งั่วนกอีโก้งนกกระสาแล้วก็กลุ่มนกยางชนิดต่างๆค่ะ
รวมถึงยังมีนกที่เป็นนกประจำถิ่นที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็หาดูได้ยากด้วยนะครับ อย่างเช่นนกถึกทือพันเหนือ เป็นนกในตระกูลนกเค้าแมวนะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ประจำท้องถิ่นที่นี่ด้วยเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเหลือในพื้นที่ไม่เกินสัก10ตัวได้นะครับต้องไปหาดูที่นี่ รวมถึงการท่องเที่ยวไปดูนกที่นี่คุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่ช่วงกันยายนปีที่แล้ว แล้วก็จะมีช่วงเวลาให้ดูนกได้ยาวไปจนถึงช่วงเดือนเมษายนนี้เลยครับ
จำนวนที่เข้ามาในแต่ละครั้งนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5,000 ตัวนะครับ โดยเฉพาะเป็ดแดงนะครับ แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่นกอพยพนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายนของทุกปีจนถึงเดือนเมษายนของทุกปีนะครับ ที่มีนกอพยพเข้ามาอาศัยในพื้นที่นะครับ
แหล่งท่องเที่ยวที่นี่จะแบ่งเป็น2ส่วนคุณผู้ชมคือส่วนที่เป็นหนองน้ำคือหนองปลักพระยานอกจากจะมีนกให้ดูแล้วยังเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาสำคัญของจังหวัดสตูลด้วย ส่วนอีกส่วนที่เป็นภูเขาคุณผู้ชมก็คือเขาพระยาบางสาจะมีพันไม้มีค่าอย่างตะเคียนหินตะเคียนทรายจำปาไข่เขียวหมากพลูตั๊กแตนต่างๆและสัตว์ป่าที่พบได้ทั่วไปอย่างเลียงผาชะมดลิงกางข้างแว่นพระยากระรอกไก่ป่าค้างคาวแม่ไก่ก็มีครับแบบนี้เนี่ยให้ได้ชมอีกหลากหลายอย่างเพราะว่าที่นี่มีทั้งพืชหายากแล้วก็สัตว์นานาชนิดที่อาศัยอยู่ร่วมกันได้ครับและมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้ดูด้วยระยะทางสักประมาณ1 กิโลเมตรเดินกำลังดีครับ